ทริปเบตงตอนที่สองนะคะ ววขอนำเสนอ สาม วัตถุดิบที่ต้องยอมเมารถเพื่อมากินที่เบตงนะคะ นั่นก็คือไก่เบตง ปลานิล แล้วก็บะหมี่เบตงค่ะ ไปเริ่มกันเลยกับวัตถุดิบแรก ไก่เบตงค่ะ
เรามี mission มาตามหาไก่เบตงที่แท้ true ที่ร้านคุณชายค่ะ อยู่ข้างหลัง เป็นร้านที่ทีม krua dot co research มาแล้วว่า ร้านเนี้ยใช้ไก่เบตงจากฟาร์มไก่เบตงแท้ๆจริง ๆ แล้วก็จากการไปพูดคุยกับคนท้องถิ่นทุกร้านเนี่ยที่เราแบบไปรีวิวหลาย ๆ ร้าน เราก็แอบถามเขาว่าร้านไหนมีไก่เบตงแท้มั่งคะ ก็มีพูดตรงกันว่าร้านบ้านคุณชายนี่แหละใช้ไก่เบตงแท้จริง ๆ แต่ว่าร้านอาหารบ้านคุณชายจะเป็นแบบเป็นออกแนวไทยๆ แต่ว่ามีเบตงแท้ไปลองกินกัน แล้วก็สิ่งที่เรามาตามหาก็คือไก่เบตงที่แท้ทรูนั้นดูดีมากระยิบระยับอะ
เพราะเขาแปะทองไง แต่ว่าความ
เพราะเขาแปะทองมาเออ
ถ้าดูด้วยสายตาก็ดูเนื้อแน่นๆนะ เมื่อกี้ป้ายังบอกเลยว่าดูแบบ
อืม ดูดี
แน่น
อยากจะขอลิ้มรสตอนนี้น้ำน้ำลายออกมากองแล้ว <laughs> อยากจะขอลิ้มรสไก่เบตงที่แท้ทรูหน่อยสิว่าเป็นยังไง คือร้านเนี้ยมั่นใจได้เลยว่าเป็นแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าแอบสืบหาข้อมูลมาเป็นอย่างดี ให้ทีม krua dot co แบบ research ถามกลุ่มเครือข่ายที่เลี้ยงไก่เบตงว่าเขาส่งร้านไหนเขาพูดถึงชื่อร้านว่าร้านเนี้ยรับมาจากเขาเลย แล้วขอรับแบบไม่ frozen ด้วยนะ ขอแบบยังเห็นว่าเป็นไก่สด และแบบยังมีขนอยู่เพื่อที่ทางร้านเขาจะ make sure ว่ามันเป็นไก่เบตงแท้จริงๆ คือมันจะมีพันธุ์อีกไก่อีกพันธุ์หนึ่งที่ใกล้ๆเคียงกับไก่เบตงคือไก่เก้าชั่ง ซึ่งมันจะ texture รสชาติคล้ายมาก ใช้เวลาเลี้ยงสั้นกว่าได้กินเร็วกว่า มันก็เลยแบบมีความแบบมันอาจจะปะปนอยู่ในเมนูไก่เบตงของหลายๆร้านบางร้านอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งพอมันมาเป็นแบบไก่ต้มแล้วว่าเราก็ยากที่จะบอกว่าอันไหนเบตงแท้ไม่แท้ ซึ่ง เราก็เลยคิดว่างั้นเราก็มาร้านที่เรามั่นใจละกันว่ามันแท้ เพราะเราอยากจะลองลิ้มรสจริงๆ คือเราแบบนั่งรถแบบหลายโค้งเมาอ้วกแตกอะไรเงี้ย ก็อยากมาถึงแล้วก็ขอกินไก่เบตงก่อนนะคะ อืมอืม เนื้อมันไม่ได้แบบ มีแต่ความเด้งมันมีความหนาของเนื้อแล้วก็มีความนุ่ยแล้วก็รสชาติเข้มข้นมากในเนื้อส่วนหนังกรุบกรอบแล้วก็รู้สึกว่าน้ำซอสมันไม่ได้แบบเค็มเกินแบบจนกลบรสไก่อะ คือส่วนที่ตักมามันเป็นเนื้ออบก็จริงอะแต่ว่ามันมีความนุ่มแต่ไม่เละอะแล้วมันก็ไม่ได้เด้งจนแบบมีแต่ความเด้งอะอธิบายไม่ถูกอะเธอเป็นยังไง
อืม อืมนุ่มแต่ว่าแน่นดีกว่า
อืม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 
นุ่มและแน่นไม่ได้นุ่มแล้วแบบกัดแล้วแบบหายยุ่ยไปเลยไม่ใช่
เราไม่เลี่ยนอืม
อืม
เหมือนมันมีความหวานอยู่ในเนื้อไก่อะ
เมื่อกี้นะคะน้องพนักงานผู้แสนดีของเราก็มาให้ความรู้ค่ะว่าวิธีดูไก่เบตงที่แท้ดูยังไงอันดับแรกก็คือให้ดูที่หนังหนังของไก่เบตงอ่ะจะเป็นสีอมเหลืองถ้าเกิดเจอหนังไก่สับเบตงเป็นสีขาวอ่ะก็คือแบบเอ๊ะขอให้เอ๊ะก่อนแต่ถ้าเกิดเจอสีเหลืองก็คือ checklist ถูกต้องแล้วก็ลองลอกหนังดูระหว่างชั้นเนื้อกับหนังอ่ะจะไม่มีไขมันแทรกเพราะว่ามันเป็นลักษณะพิเศษของไก่เบตงเลยที่จะแบบไม่มีไขมันลักษณะเนื้อมันจะมีความนุ่มแล้วก็ยุ่ยในขณะที่ก็แน่นด้วย เออเพราะฉะนั้นเวลากินไก่เบตงมันก็จะไม่ค่อยเลี่ยนค่ะแล้วก็ ราคาแพงคือถ้าเกิดเจอไก่สับแล้วแบบเอ๊ะทำไมมันถูกจังก็คือให้เอะไว้ก่อนถ้าร้านเนี้ยไก่เบตงแบบทั้งตัวอยู่ที่ราคา พันสองร้อย ที่เราสั่งคือจานเล็กอยู่ที่สามร้อยบาทแล้วก็ฤดูกาลที่ไก่เบตงจะอร่อยสุดๆนั้นก็คือช่วงเดือนตุลาถึงสิ้นปีค่ะหรือช่วงเชงเม้ง อีกเมนูเด็ดของร้านนี้ที่ต้องสั่งก็คือแกงส้มซึ่งแกงส้มตรงเนี้ยก็คือมีพิเศษมีเป็นปลานิลสายน้ำไหลด้วยเป็นแกงส้มปลานิลสายน้ำไหล แล้วก็ใส่ดอกดาหลาอีกมันมีความแบบเอาวัตถุดิบท้องถิ่นมารวมกันอยู่ในหม้อนี้อ่ะ
อืม
แล้วก็ได้ข่าวว่าแกงส้มที่ร้านคุณชายคือแซ่บมาก อือหือ อร่อยมาก ดอกดาหลาหอมมาก เผ็ดแซ่บ สิ่งที่ดีมากคือดอกดาหลาหอมมากหอมและให้รสเปรี้ยวด้วย ไม่ใช่แค่หอมอย่างเดียวดีอ่ะ ไม่มีกลิ่นเลยปลานิลก็คือหอม เนื้อเนื้อแน่นแต่ว่าหนังอะหนังจะมีความแบบเจลลี่ ดี ก็คือคิดดูว่าขาใหญ่ขนาดนี้ตัวจะใหญ่ขนาดไหน ใครไม่เคยกินกบนะคะมันจะ feeling เนื้อไก่แต่ว่าเนื้อละเอียดกว่าไม่ได้เป็นเสี้ยนเท่าไก่รูดออกจากกระดูกได้เลยอ่ะ แล้วเขาก็ทอดมาได้กำลังดีปรุงรสมากำลังดีกระเทียมดี ดีหมด ไม่เหนียวเลย แล้วก็รสชาติอ่อนๆทำให้ตัวผักมันแบบมันเด็ด แล้วก็มีการใส่พริกด้วยดีงามอร่อยมาก ถ้าใครมาเที่ยวเบตงขอให้สั่งไก่เบตงค่ะ เพราะว่ามันคุ้มค่ากับการที่เราจะเมารถเพื่อมากินไก่เบตงที่นี่ค่ะ ดี
ไปต่อกันที่วัตถุดิบที่สองค่ะ ปลานิลสายน้ำไหล
ตอนนี้เราอยู่ที่โกงิ่ว ปลานิลสายน้ำไหลค่ะ เป็นทั้งฟาร์มปลาและเป็นทั้งร้านอาหาร
คือที่เนี่ยเป็นหมู่บ้านปลานิลสายน้ำไหลเลย คือตั้งชื่อเป็นหมู่บ้านเลย เพราะว่ามันเป็นการแบบว่าภาครัฐเข้ามาช่วยพัฒนาร่วมกันกับชุมชน ให้มันเป็นแบบว่า product ที่สามารถส่งไปขายตามที่ต่างๆได้ เขาก็เลยตั้งชื่อหมู่บ้านเป็นชื่อนี้เลย เพราะมันเป็นการร่วมกันพัฒนาของชุมชน
ปลามันนึกว่าพี่แววจะมาให้อาหารมันแบบมันมากองกันตรงเนี้ย น้อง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 ปลาเลี้ยงอะค่ะ น้องจะมาขอกิน แต่เราจะมากินมันนะ ตรงนี้นะคะก็คือบ่อปลานิลสายน้ำไหลค่ะ ซึ่งมันก็คือบ่อปลาที่มีทำระบบน้ำเพื่อให้น้ำมันหมุนเวียนไหลเวียน น้องปลาจะได้ไม่ได้อยู่ในน้ำนิ่งอ่ะ จะอยู่ในกระแสน้ำที่แบบไหลเวียนตลอดทำให้ปลา ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นดิน ซึ่งแอบคิดว่าเป็นหลักการเดียวกับปลาน้ำโขงที่แบบปลาน้ำโขงมันจะไม่มีกลิ่นคาว เพราะว่ากระแสน้ำอันเชี่ยวกรากของน้ำโขงนั้นทำให้ปลามันแบบได้ว่ายอยู่ในกระแสน้ำตลอดเวลา มันก็จะแบบผ่านกระแสน้ำซึ่งมันไม่คาวจริงๆแบบ Amazing มากทำไมไม่คาวก็ไม่รู้ คราวนี้ก็เลยอยากรู้ว่ากรณีที่เป็นแบบมันไม่ใช่บ่อธรรมชาติ มันเป็นบ่อขุดบ่อเลี้ยง แล้วมาทำให้เกิดกระแสน้ำไหลด้วยท่อพวกนี้มันจะเลิศไหมมันจะเป็นยังไงต้องไปลองชิมดูค่ะ
ปลานิลใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะคะ เพราะเป็นการนึ่งจากปลาสดจริงๆ ไม่ได้เอาไปต้มก่อน ระหว่างรอนี้เราก็เลยกินอย่างอื่นไปก่อนค่ะ
ไฮไลท์มาแล้วค่ะ ว้าว ไม่มีกลิ่นดินจริงๆ แต่ก็ยังมีกลิ่นที่เป็นกลิ่นปลานิลอยู่นะ ก็คือเป็นปลานิลที่มีความสดและไม่คาว อืม คือท้องอะเป็นส่วนที่มัน แต่ว่าก็เป็นส่วนที่มีความเสี่ยงจะคาว ซึ่งอันนี้คือไม่คาวเลย รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นหอมของไขมันปลา ดี ท้องดี แล้วก็ซอสอะมันจะเป็นแนวแบบรสเค็มอ่อนๆ มันเลยแบบได้กลิ่นและได้รสชาติปลาเต็มๆ ไม่กลบกลิ่นปลา ไม่กลบรสชาติปลา แต่ว่าอาหารที่นี่จานใหญ่มาก เวลาสั่งก็ยั้งยั้งไปนิดนึง
เพราะว่าไซส์ S ก็ยังใหญ่เลย
อืมนี่ปลาไซส์ S ใหญ่ขนาดนี้ ไม่อยากจะคิดว่าไซส์ M กับไซส์ L จะใหญ่ขนาดไหน ก็เมื่อกี้เมื่อกี้เดินไปดูที่บ่อแล้วแหละ ก็คือแบบใหญ่มาก ใหญ่แบบกินกี่คนจะหมดอ่ะ อืม ตรงนี้เป็นแก๊งปลาตัวใหญ่ค่ะ ดูท่าทางจะแบบอ้วนท้วนสมบูรณ์ พักจากการกินมาเที่ยวกันบ้างนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าอุโมงค์ปิยมิตรค่ะ เป็นอุโมงค์ที่ชาวคอมมิวนิสต์มาเลเซียมาซ่อนตัวอยู่ที่นี่ค่ะ ในสมัยก่อน เข้าไปดูกัน มีความอากาศดีอ่ะ พอเราขับออกมาจากนอกเมืองหน่อย แล้วมันก็อยู่แบบท่ามกลางแบบหุบเขาธรรมชาติ ก็เลยรู้สึกว่าอากาศดีจัง อยากจะสูดหายใจให้เต็มปอด ถึงแล้วทางออกหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปดูต้นไม้พันปีกันนะคะ ว้าว ใหญ่มาก
วัตถุดิบสุดท้าย บะหมี่เบตงค่ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปเก็บตกเมนูสุดท้ายที่เรายังไม่เคยกินก็คือบะหมี่เบตงนั่นเองค่ะ
ใช่ เป็นอีกหนึ่งที่แบบพอ search เบตงแล้วมันจะขึ้นมาหมี่เบตง แต่เรายังไม่ได้กินหมี่เบตงในทริปนี้ต้องลอง
ไปจ้า อาหารมาแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะเขาทำเส้นบะหมี่เบตงเองด้วย คือบะหมี่เบตงมันจะมีแบบเป็นยี่ห้อต่างๆ ตาไก่ตาเครื่องบินที่ซื้อกลับบ้าน แต่ว่าร้านสุจินก็คือทำเส้นสดเอง ซึ่งขายกลับบ้านด้วยนะ เดี๋ยวฟ้าหนึ่งไปซื้อกลับบ้าน
ใช่ ต้องกิน
มาแต่ต้องชิมก่อนว่าสมควรซื้อกลับบ้านไหม อืม มันบะหมี่ ถ้าเกิดเป็นเส้นแห้งอ่ะมันจะมีความกรึบๆด้วย แต่พอเป็นเส้นสดมันก็จะมีความนุ่มๆ
อืม
ละมุน
บรรยายได้ด้วยคำว่านุ่มละมุน
อืมใช่
รสชาติดีเลย
ซอสที่ปรุงมาก็อร่อยรวมๆแล้วอาหารเบตงไม่หวานเนอะ
อืม
มีความหวานน้อยอยู่น่าจะถูกจริตลิ้น ไม่ถึงลิ้น
อืมเกี๊ยวกุ้งอร่อย
อืม
กุ้งเป็นกุ้ง
เกี๊ยวที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวอะจะเป็นเกี๊ยวหมูใช่ป่ะแต่ว่าเขาจะมีเมนูเกี๊ยวกุ้งแยกด้วยคืออันนี้ค่ะ ตุ้มๆอร่อย
กุ้งเต็มเต็มคำ
แล้วที่อร่อยกุ้งตุมๆอ่ะเราก็พอจะรู้ว่าเออโอเคเขาใช้วัตถุดิบดีเขาใช้กุ้งใหญ่แค่แต่แป้งเกี๊ยวดีมาก รู้สึกว่าแป้งเกี๊ยวก็คือแป้งเดียวกับบะหมี่ที่เอามาทำเป็นแผ่นเกี๊ยวเนี่ยแป้งเกี๊ยวแป้งเกี๊ยวมีความแบบหนุบนุ่มนุ่มแต่ไม่เละอ่ะมีความหนึบอ่ะอร่อยให้กุ้งแอบเค็มไปนิดนึงแต่ว่า ความดีอยู่ที่แป้งเกี๊ยว
และกุ้ง
อืม
ชอบอ่ะมันเต็มคำ
มันเป็นแนวแบบหวานเครื่องยาจีนป่ะ
หอมหอมอืม แต่เครื่องยาจีนยังไม่ค่อยจุกๆนะ
อืมคือเคยกินที่เครื่องยาจีน
จุกๆกว่านี้
จุกกว่านี้ใช่ไหมเหมือนกินแบบ
เครื่องยาจีนจะจุกๆกว่านี้
เหมือนอยู่ในร้านขายยาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
กินแล้วมันดีอ่ะเช้าๆกินมันเหมือนมันขับขับร่างขับพิษขับเหงื่อออกจากร่างกาย
จริงๆบะหมี่เบตงอ่ะมีหลายร้านในเบตงเลยเราคิดว่าร้านอื่นก็น่าจะอร่อยในแบบของเขา มันมีหลายร้านที่ทำเส้นสดเองบางร้านก็ใช้แบบบะหมี่บะหมี่แห้งที่เป็นแบบบะหมี่เจ้าดังของเบตงเหมือนกันร้านสุจินก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ถ้าเกิดใครอยากกินบะหมี่เส้นสดทำเอง
มาลองได้
มาลองได้อร่อย
แล้วก็ดูว่าชอบแบบไหนเนาะแบบร้านไหนแล้วมาบอกเราด้วยในคอมเมนต์
ใช่แต่ว่าสุจินต้องมากินมื้อเช้าหรือไม่ก็มื้อเที่ยงนะคะเพราะว่าแบบพอเที่ยงปุ๊บปิดจ้ะ
แล้วเนี่ยคนเยอะมากเลยนะ
เปิดตั้งแต่หกโมงเช้า
คนเต็มร้านเลย
ทริปเบตงยังไม่จบเท่านี้นะคะ ตอนหน้าพบกับร้านโลคอลเด็ดๆที่คนเบตงแนะนำค่ะ